นะครับวัดเขาช่องนะครับ
นะครับ
และคุณสินชัยนะครับภูลเกษมนะครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขา30หาบสนับสนุนเครื่องดื่ม150ขวดนะครับ
ครับผม
คุณผาสุขเบญจภาสสนับสนุนเครื่องดื่ม150ขวด
ครับผม
และคุณธัญญาการจนประดิษฐ์สนับสนุนเงินจัดกีฬาสี 2,000 บาท
ครับนี่คือ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ
ผู้ ก็ตลอด2วันนะครับซึ่งมหกรรมกีฬาของเราจะจัด2วันก็คือ30พฤศจิกาถึงวันที่1ธันวาคม 2566 นะครับก็จะมีการแข่งขัน กีฬาภายในของนักเรียนโรงเรียนท่ามะกาในมหกรรมกีฬาเฟื่องฟ้าเกมนะครับ
ขณะนี้นักกีฬากำลังทยอยเดินทางออกจากสนามขึ้นสู่อัฒจันทร์เชียร์นะครับนักกีฬาผ่านหน้าประธานยิ้มด้วยนะลูกนะสดใสนะฮะสีแดงนะฮะมาในธีมของภารตะนะฮะ สวยงามสดใสนะ ธรรมนูญยิ้มด้วยแป๊บซี่
วันนี้เรามีการแข่งขันรายการชิงชนะเลิศ กี่รายการท่านครูยิ้ม
มีรายการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล
ก็ เราจะเริ่มตั้ง ฟุตบอลนะครับคู่ชิงชนะเลิศระหว่างสีแดงกับสีเขียวนะครับในเวลาประมาณ
ครับ
10 โมงเช้านะครับ แล้วก็มีตะกร้อนะครับก็จะเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับชายในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนะครับเดี๋ยวให้นักกีฬา ที่มาร่วมกันเดินพาเหรดได้พักสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อ เราจะได้เข้าสู่การแข่งขันเป็นลำดับไปนะครับวันปีนี้สวยงามมากครูยิ้ม
ขากลับเจ้าแม่ไม่เดินนะฮะเจ้าแม่เมื่อย
เจ้าแม่โอ้โหเมื่อกี้เห็นภาพแล้วตอนเหยียบ เลือดกระอักเลยนะครับโอ้โห
แล้วก็อัก
เจ้าแม่ของเรานะครับเหมือนจริงมากเลยนะครับนี่ถ้าให้เลขเด็ดนี่ได้
สาธุเจ้าแม่ สาธุเจ้าแม่
นะแลบลิ้นด้วยนะเจ้าแม่ของเราสีแดงแรงฤทธิ์จริงๆนะครับสวยงาม
ครับ
นะ แล้วก็
นักเรียนเป็นคนรังสรรค์แล้วก็ออกแบบนะครับ
ครับ โดยนักเรียนเองนะครับครูเป็นที่ปรึกษานะครับแล้วก็สีเขียวนะครับนะ
ครับ
ก็กำลังจะเดินมาสวยงามนะครับในการ
ครับ นักผู้ถือธงเนี่ยแทบจะจิ้มหลังคนถือป้ายนะฮะซึ่งเป็นการลงตัวมากเลยครับท่านประธานฮะ
นะครับ ครับ
ลงตัว
ครับ
แซวนะฮะธนวัฒน์
สวยมากนะครับ สี
สีเขียวนะครับ
เขียว นะครับโรงเรียนปลอดกัญชาและยาเสพติดด้วยรณรงค์
ลูก ครับ ครับ ลูกหลานของพ่อแม่ผู้ปกครองมีแต่สวยๆงามๆนะครับ
นะครับ ครับ
ถ้ามีลูกมีหลานอีกก็มาเรียนที่โรงเรียนท่ามะกาปุญสิริวิทยานะครับ
ที่ ครับผม <laughs> นะเดี๋ยวเชิญผู้ปกครองมานั่งด้านในได้นะครับท่าน
ผู้ปกครองนั่งด้านในได้นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านครับ
มานั่งในเต็นท์ได้เลย ผู้ปกครองที่นั่งแถว ต้นไม้เชิญข้างในเลยนะครับ
ครับ
มา
เชิญครับผู้ปกครอง
นะครับ ตอนนี้สีเขียวนะครับเทพีของเราสวยงามมากนะครับนะ
สีเขียวไปแล้วนะฮะ
ยืน เหมือนลอยมาเลย
สีเขียวเป็น
นะครับ
Angel นะฮะ Fairy Green นะฮะ ยิ้มสดใสนะฮะแม้แดดจะแรงก็ตามนะฮะ
ยิ้มใส ครับผมแล้วก็สีสุดท้ายคือสีน้ำเงินนะครับ
เงินครับ
น้องนภัสสร นะครับสวยงามมากนะครับ
สวยมากนะฮะ
อลังการจริงๆไม่
นำทีมโดยนภัสสรม.6 นะครับ
คือเด็กทุกสีแข่งกัน
ครับ
จัดแต่งตัวสวยงามมากนะครับถือว่าแข่งไปในทางที่ดีที่สร้างสรรค์นะครับ มีการแสดง ให้คณะกรรมการได้ดูด้วยนะครับสีน้ำเงินนะครับ
นำทีมโดยน้องบีมนอนน้อยนะฮะ
นอน <laughs>
ชอบท่าเตะกระทามากนะฮะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เก็บภาพเป็นประวัติศาสตร์ของพวกเรานะครับ
ไม่ธรรมดาเลยน้องบีมนอนน้อยเนี่ยควงกระทาได้ perfect มากนะฮะ สมเป็นเจ้าแม่ม.6 นะครับ
จะไม่บอก
แห่งวงการนางงามนะฮะ
นะครับสวย
นี่ถ้าไม่แข่งเอนโทเนียแพ้นะเนี่ย
นะ
ดูท่าเดินสับมากฮะ
ครับ
Blue Team
นี่คู่แฝดของเรานะครับนี่ มาเป็นแฝด
รณรงค์ ต่อต้านยาเสพติดโดยสมคิดนะครับ
นะครับสมคิด นักกีฬาทุกสีท่านมารับน้ำได้นะลูกน้ำกับแข็งที่กองอำนวยการ
ครับ แล้วก็โหเทพีคนสุดท้ายนะครับ
โอ้โห ออร่ามาก
นางสาวอนัตตาศรีเกตนะครับเรียนชั้นม.6 เห็นไหมครับผู้ปกครองลูกหลานของท่านสวยงามมากทุกท่านเลยนะครับอย่าลืมนะครับมีลูกมีหลานส่งมาเรียนโรงเรียนเรานะครับ
ครับ ครับ สาธุครับผมน่ารักนะครับ
น่ารักนะครับ
เป็นสีสุดท้าย
เรียนเชิญผู้ปกครองด้านในนะครับพักน้ำทับทาน้ำนะครับ
เดี๋ยวการแข่งขันกีฬาแต่ละประเภทนะครับผู้ปกครองสามารถร่วมเชียร์ได้นะ
เชียร์ได้